กับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมกิตติศักดิ์ รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องหารือท่านประธานนะครับว่า กับเรียนท่านประธานว่าเวลาหารือเนี่ยผมคิดว่ามีประโยชน์มากนะครับ ขอเพิ่มเวลาเป็นจาก3นาทีเป็น5นาที เพราะอย่างผมเนี่ยชื่อยาวๆนามสกุลยาวๆรายงานตัวเสร็จหมดเป็น1นาทีแล้วครับท่านประธานครับ มหันตภัยใบสั่งกำลังร้อนแรงในขณะนี้ท่านประธานครับ ผมคิดว่า มันเป็นเรื่อง ที่อันตรายและจะเกิดความวุ่นวายในอนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกล นะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าเห็นด้วย 100% ว่าผู้ใช้รถใช้ถนนนั้น รวมทั้งตัวผมเองเนี่ยผมก็ขับรถเองเป็นบางครั้งนะครับ ถ้าหากว่าโดนใบสั่งมาเนี่ยต้องไปเสียค่าปรับ แน่นอนชัดเจน แต่ผมติดใจอยู่ที่วิธีการของคุณพี่ตำรวจเนี่ยนะโดยเฉพาะบชน.เนี่ยถ้าผมเรียกไม่ผิดเนี่ยก็ยังแถลงเออกระเริกนะฮะว่า ถ้าหากว่า ผู้ใดโดนใบสั่งแล้วไม่ไปจ่ายไม่ไปเสียค่าปรับ ประการต่อมา ท่านจะออกหมายเรียก อาศัยอำนาจของตำรวจออกหมายเรียกครั้งที่1ไม่มาครั้งที่2ไม่มา ครั้งที่3คุณพี่ตำรวจของผมก็จะไป ขอศาลออกหมายจับ ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันเป็นมหันตภัย อย่างร้ายแรงนะครับกับผู้ใช้รถใช้ถนนก็คือ มีผู้ใช้รถใช้ถนนผู้มีประสบการณ์ มาบอกกับผมว่า ต่อไปนี้ถ้าหากว่าคุณพี่ตำรวจจะเอาจริงอย่างที่ประกาศบอกว่าถ้าไม่ได้ใบสั่งแล้วไม่ไปเสียค่าปรับ เตือนครั้งหนึ่งครั้งสองไม่ไปก็จะไปออก ขอศาลออกหมายจับ บางคนผู้มีประสบการณ์เขาบอกไม่กลัว ต่อไปนี้ การปลอมแปลงป้ายทะเบียนรถ การไปตัดแปะการไป เปลี่ยนแปลงปรับปรุงป้ายทะเบียนหรือป้ายทะเบียนปลอมนั่นเอง ยกตัวอย่างว่าสมมติว่าผมเนี่ย นะ ไปเอาป้ายของ นะไปนำป้ายของจดมาเลยของอาจารย์ทรงเดชนะขออภัย รถเบนซ์ของอาจารย์ทรงเดชนะ แล้วมา ตัดต่อป้ายของผมเนี่ย ไปทำผิด ผมเองก็ไม่ได้รับใบสั่งอะคนที่รับใบสั่งก็คืออาจารย์ทรงเดชขออภัยครั้งหนึ่งรถเบนซ์อาจารย์ทรงเดชเนี่ย ต้องได้ใบสั่ง นี่คือวิธีการที่ผู้ใช้รถใช้ถนนมาบอกผม ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น และอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติอีกแล้วครับว่าผมเองเนี่ยวันดีคืนดีเกิดมีธุรกิจพันล้าน อยู่ต่างประเทศ จะไปดูแลตรวจสอบ บริษัทพันล้านของผม ปรากฏไปถึงสนามบิน ตม.คุณบอกว่าคุณออกไม่ได้คุณมีหมายจับ หมายจับ500 บาท กับธุรกิจพันล้านผมเนี่ยนะ ผมว่ามันใช่ไหมแต่ผมก็ยังมีข้อเสนอนะท่านประธานครับข้อเสนอที่ดีที่สุด คุณตำรวจเนี่ย เมื่อผู้ใดได้รับใบสั่งแล้ว ไม่ไปจ่ายไม่ไปเสียค่าปรับเนี่ย ประสานกับกรมการขนส่งทางบก เวลาผู้ที่ได้รับใบสั่งและไม่เสียค่าปรับเนี่ย ประสานกรมการขนส่งทางบกบอกว่าให้ชะลอ การต่อทะเบียนของรถคันนั้น ออกไปจนกว่าผู้นั้น จะมาเสียค่าปรับให้เรียบร้อยเสีย อย่างนี้ จะดีกว่าไหม หรือจะปล่อยให้วุ่นวายและกฎหมายใช้ไม่ได้ เหมือนกับ กฎหมายที่ออกมา บังคับห้ามนั่งท้ายกระบะ นะครับกฎหมายใช้ไม่ได้มันก็ไม่มีความหมายแล้วครับ ดีกว่าที่จะถูกผู้ใช้รถใช้ถนน ด่ากันกระเจิดกระเจิงด่าไม่ซ้ำอย่างทุกวันนี้ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ